นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ การสร้างบุญมีอยู่สิบวิธี ตามหลักพระพุทธศาสนา มีการทำบุญด้วยกันสิบวิธี เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุสิบ สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญสิบประการคือ หนึ่ง ให้ทาน แบ่งปันผู้อื่นด้วยสิ่งของ ไม่ว่าจะให้ใครก็เป็นบุญ การให้ทานเป็นการช่วยขัดเกลาความเห็นแก่ตัว ความคับแคบ ความตระหนี่ถี่เหนียว และความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุ นอกจากนี้สิ่งของที่เราแบ่งปันออกไป ก็จะเป็นประโยชน์กับบุคคลหรือชุมชนโดยส่วนรวม สอง รักษาศีลก็เป็นบุญ เป็นการฝึกฝนที่จะ ลดละ และเลิกความชั่ว ไม่เบียดเบียนใคร มุ่งที่จะทำความดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น เป็นการหล่อเลี้ยงบ่มเพาะให้เกิดความดีงาม และพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ให้ตกต่ำ สาม เจริญภาวนาก็เป็นบุญ การภาวนาเป็นการพัฒนาจิตใจและปัญญา ทำให้จิตสงบ ไม่มีกิเลส ไม่มีเรื่องเศร้าหมอง เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ผู้ที่ภาวนาอยู่เสมอๆ ย่อมเป็นหลักประกันว่า จิตจะมีความสุข ความสงบ คุณภาพชีวิตดีขึ้น สูงขึ้น สี่ อ่อนน้อมถ่อมตน ผู้น้อยอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็แสดงออกในความมีเมตตาต่อผู้น้อย และต่างก็อ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม รวมถึงการให้เกียรติ ให้ความเคารพในความแตกต่างซึ่งกันและกัน ทั้งในความคิดความเชื่อ และวิธีปฏิบัติของบุคคลและสังคมอื่น เป็นความลดความยึดมั่นถือมั่นในความคิด ในความเป็นของตน ก็เป็นบุญ ห้า ช่วยเหลือสังคมรอบข้าง ช่วยเหลือสละแรงกาย เพื่องานส่วนรวมหรือช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือก็จะเป็นบุญ หก เปิดโอกาสให้กับคนอื่น มาร่วมทำบุญกับเราหรือในการทำงาน ก็เปิดโอกาสให้กับคนอื่นมีส่วนร่วมในการทำบุญ ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมไปในการอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยก็จะเป็นบุญ เจ็ด ยอมรับและยินดีในการทำความดีของผู้อื่น ก็คือได้บุญ เป็นการเปิดใจร่วมอนุโมทนาในการกระทำความดีของผู้อื่นก็เป็นบุญ แปด ฟังธรรม บ่มเพาะสติปัญญาให้สว่างไสว ฟังธรรมะ ฟังเรื่องที่ดีมีประโยชน์ต่อสติปัญญา หรือมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตที่ดี เป็นความจริง ความดี ความงาม ก็จะเป็นบุญ เก้า แสดงธรรม ให้ธรรมะและข้อคิดที่ดีกับผู้อื่น แสดงธรรม นำธรรมะไปบอกกล่าว เผื่อแผ่ให้คนอื่นได้รับฟัง ให้เขาได้รู้จักวิธีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น เป็นเรื่องของความจริง ความดี ความงาม ก็เป็นบุญ สิบ ทำความเห็นให้ถูกต้องและเหมาะสม มีการปรับทิฏฐิ แก้ไขปรับปรุงพัฒนาความคิดเห็น ความเข้าใจให้ถูกต้องตามธรรม ให้เป็นสัมมาทัศนะอยู่เสมอ เป็นการพัฒนาปัญญาอย่างสำคัญ ก็เป็นบุญ